สวัสดีครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการเข้าใช้งาน toschool สำหรับคุณครูนะครับในสมาร์ทโฟนอ่านะครับคุณครูสามารถเข้าได้ทางเบราว์เซอร์ Google Chrome หรือเบราว์เซอร์อื่น ๆ ที่มีในสมาร์ทโฟนของคุณครูนะครับ จากนั้นในช่องที่อยู่นะครับสามารถพิมพ์ที่อยู่ตามนี้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์สั้น ๆ ว่า toschool จุด in slash ptpk ก็ได้นะครับอ่าก็จะมาดังหน้าจอนี้ จากนั้นก็ใส่ username นะครับที่ได้ให้ไปนะครับ แล้วก็รหัสผ่านอ่ารหัสผ่านของครูนะครับ ใส่ไป หก ตัวนะครับนะครับอ่าผมจุ๊บเรียบร้อยก็อ้าว <laughs> ตัวทีก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับอ่าก็จะเข้าสู่การใช้งานเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปบันทึกข้อมูลตามที่ต้องการได้เลย ส่วนการที่จะเพิ่มไปยังหน้าจอถ้าเป็น Android นะครับ ที่จุด สาม จุดมุมบนนะครับ มุมบนขวาเนี้ยจิ้มไปครั้งหนึ่งจะมีคำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักครับ นี่ตรงนี้ จากนั้นก็กดเพิ่มได้เลยนะครับตัวมันก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นคล้ายๆปุ่มแอปในหน้าจอโทรศัพท์นะครับ นี่ของผมตัวนี้ครับตัวสีเทาๆนะครับ บางเครื่องนะครับอาจจะเป็นรูปบ้านอย่างเงี้ยนะครับ รูปอาคารเรียนก็มีนะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ